ผมนายลาหูเยซอนะครับชื่อเล่นชื่อจอนครับ ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นกลุ่ม บุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนครับก็ผมเป็นชาติพันธุ์ อาขาครับ ถ้าพูดถึงบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนจะเป็นแบบบุคคลที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทยครับ ก็ตอนเด็กๆนะครับผมก็ ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ ผมย้ายมาจากตรงเชียงรายครับ มาอยู่ที่นี่ตอนประมาณ อนุบาลครับประมาณ สี่ห้า ขวบย้ายมากับครอบครัว แต่ว่าที่ที่โตมาก็คือแบบในตรงเนี้ยครับสภาพแวดล้อมที่ผมเจอเนี่ยก็ในครอบครัวผมนะครับก็ ไม่ได้อบอุ่นเหมือนปัจจุบันครับ เพราะว่าพ่อผมอะ แต่ก่อนตอนผมเด็กพ่อผมเล่นยาเสพติดครับติดยาเสพติดเนี่ยก็ทำให้แบบมีปัญหาต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อติดยาแล้วก็แบบพ่อละเลยลูกๆนะครับไม่ให้ไม่ได้รับความอบอุ่นครับ เริ่มจากผมนะครับก็ได้รับโอกาสจากมูลนิธิศุภนิมิตก่อนนะครับก็ตอนแรกผมเป็นเด็กในความอุปการะของมูลนิธินะครับแต่ว่า พอมาเป็นเด็กในอุปการะเสร็จแล้วเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ ที่ดูแลใน พื้นที่ผมเนี่ยเขาก็ดึงผมไปเป็นแกนนำครับเสร็จแล้วก็ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ไปเข้าร่วมกับโครงการ พี วาย ดี Plus นะครับก็เป็นโครงการที่แบบว่าสนับสนุนให้เยาวชนนะครับคิด โครงการขึ้นมาเองเขียนขึ้นมาเองแล้วก็นำมาแก้ปัญหาเองครับซึ่งผมก็ได้มองในชุมชนของผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีอะไรครับผมก็เลยเห็นปัญหายาเสพติดซึ่งผมเจอมาแต่ตอนเด็กแล้วมันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันครับก็เลยนำมาเขียนเป็นโครงการเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ นำประเด็นปัญหาเรื่องยาเสพติดครับมาแก้ไขโดยการจัดค่ายให้ความรู้กับเด็กรณรงค์เรื่องการ แบบต่อต้านยาเสพติดนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้เข้ามาเป็น มีบทบาทกันที่แบบว่าขับเคลื่อนประเด็นนี้ครับ ผมแก้ปัญหายาเสพติดด้วย สามอย่างง่าย สามอย่างนะสามอย่างนะครับคือคือหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่แบบว่าให้ความรู้กับเด็กนะครับก็คือแบบให้เด็กใช้แบบให้ความรู้ว่ายาเสพติดมันมีโทษยังไงแล้วเราไม่ควรไปยุ่งยังไงสองเนี่ยให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเราเอากิจกรรมมา ให้เด็กทำนะครับสามก็คือให้เด็กเอ้ยสร้างความตระหนักรู้แก่ชุมชนนะครับกับผู้ใหญ่ให้เกิดความรู้ว่า เราไม่ควรไปยุ่งกับยาเสพติดนะเพราะว่ามันส่งผลยังไงครับ มีครับก็ในเรื่องของสัญชาตินะครับผมได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับเข้าร่วมในเวทีระดับเอเชียนะครับก็เป็นการขับเคลื่อนประเด็นเรื่องของสัญชาติไทยครับให้เกิดความเท่าเทียมกับกลุ่มคนที่ไม่มีสัญชาติไทยครับมีทั้งส่วนตัวและก็กับอีกหลายๆคนครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผมที่ไม่มีครับแต่ว่ายังมีอีกหลายๆคนในประเทศไทยครับเรียกว่ากลุ่มเปราะบางที่ยังไม่มีเหมือนผมผมก็พยายามผลักดันให้มันเกิดความเท่าเทียมกับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยมีการเปลี่ยนแปลงครับก็คือถ้าถามว่ามันชัดเจนขนาดถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของนโยบายเกิดขึ้นมาในระดับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มศูนย์แปดเก้าครับเมื่อก่อนไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้ครับแต่ว่า ครับในกลุ่มของ ศูนย์แปดเก้า จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าจะมีสิทธิ์ใกล้เคียงกับกลุ่มที่มีสัญชาติไทยมากครับแต่ว่ามันมีบางกรณีที่เราไม่สามารถทำได้เหมือนกลุ่มที่มีสัญชาติไทยอะครับในเชิงนโยบายที่เราผลักดันแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเป็นการที่แบบว่ากลุ่ม ศูนย์แปดเก้า นั้นครับได้รับการพิจารณาให้สามารถเดินทางออกไปยัง นอกสถานที่ได้ครับนอกตัวจังหวัดครับเพียงแค่ทำเรื่องขออนุญาตออกนอกพื้นที่ครับ ถ้าพูดถึงการศึกษานะครับก็คือในมุมมองของกลุ่มเด็กที่ถูกการละเลยเนี่ยก็คือกลุ่มเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทยอะครับจะ เข้าถึงเขาเรียกว่าอะไรการกู้เงินกยศไม่ได้ครับซึ่งทำให้เด็กบางกลุ่มครับขาดโอกาสที่จะเรียนต่อ และถ้ามองมาถึงการเรียนต่อแล้วมองไปถึงอนาคตในเรื่องของการทำงานนะครับกลุ่มเด็กเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะรับอาชีพราชการได้ซึ่งบางคนซึ่งเด็กซึ่งบางทีเด็กเหล่านี้ก็มีความฝันเหมือนกันนะครับว่าฉันอยากเป็นหมอฉันอยากเป็นครูฉันอยากรับราชการเพื่อให้ครอบครัวของฉันได้ สิทธิที่มันเท่าเทียมกัน เด็กทุกคนนะครับถ้าได้รับความเท่าเทียมกันเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะโตขึ้นมาและพัฒนาประเทศชาติได้เท่าได้เท่ากันครับ